เป็นทางการ ปปช.แพร่ผลคดีอดีตนายกอบต.ต้นมะพร้าว ทุจริตจ้างขุดลอกคูคลอง คุก 54 เดือน ปปช.เผยความคืบหน้าคดีกล่าวหาวงศกร บัวไสว อดีตนายกอบต.ต้นมะพร้าว เพชรบุรี ทุจริตจัดจ้างขุดลอกคูคลองวัชพืชดินตะกอนปรับภูมิทัศน์เป็นทางการศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 7 พิพากษาลงโทษจำคุก 54 เดือน พวก 1 ราย โดน 36 เดือน ไม่มีเหตุรอการลงโทษ เมื่อเร็วๆนี้ เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เผยแพร่ความคืบหน้าผลคดีกล่าวหานายวงศกร บัวไสวเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีกับพวกคือนายอำนาจชมเสือทุจริตในการจัดจ้างและเข้าเป็นคู่สัญญาตามโครงการขุดลอกคูคลองขุดฝังท่อระบายน้ำขุดลอกวัชพืชและดินตะกอนและโครงการปรับภูมิทัศน์ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 152 และ 157 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2565 ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 มีคำพิพากษาว่านายวงศกร บัวไสวจำเลยที่ 1 มีความผิดตามมาตรา 152 157 นายอำนาจชมเสือจำเลยที่ 2 มีความผิดตามมาตรา 152 157 ประกอบมาตรา 86 การกระทำของจำเลยทั้งสองเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามมาตรา 91 จำเลยทั้งสองกระทำผิดรวม 6 กระทงจำคุกจำเลยที่ 1 กระทงละ 1 ปีจำคุกจำเลยที่ 2 กระทงละ 8 เดือนมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้ตามมาตรา 78 กระทงละ 1 ใน 4 คงจำคุกจำเลยที่ 1 กระทงละ 9 เดือนจำคุกจำเลยที่ 2 กระทงละ 6 เดือนเมื่อรวมทุกกระทงความผิดแล้วให้จำคุกจำเลยที่ 1 มีกำหนด 54 เดือนจำคุกจำเลยที่ 2 มีกำหนด 36 เดือนกรณีไม่มีเหตุให้รอการลงโทษทั้งนี้คดียังไม่สิ้นสุดจำเลยมีสิทธิต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลที่สูงกว่านี้อีกได้เบื้องต้นคณะกรรมการปปช.มีการประชุมเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ลงความเห็นชอบในการที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 ดังกล่าวสำหรับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาทมาตรา 152 ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้ามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนื่องด้วยกิจการนั้นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทมาตรา 157 ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 นายหิรัญเศรษฐ์ เหี่ยวประยูรผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ภาค 7 เปิดเผยว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 ได้มีคำพิพากษาให้จำคุกนายวงศกร บัวไสวอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเป็นระยะเวลา 54 เดือนทั้งนี้คำพิพากษาจำคุกดังกล่าวนั้นมาจากการที่ปปช.ได้ชี้มูลความผิดนายวงศกร บัวไสวในขณะดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีฐานกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่และความผิดทางอาญาและได้ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดนำสำนวนยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 โดยรายละเอียดในสำนวนคดีระบุว่านายไสวจำเลยที่ 1 ได้กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการในช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกอบต.และนายอำนาจชมเสือจำเลยที่ 2 ได้กระทำความผิดเป็นผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดของจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานกรณีทุจริตโครงการของอบต.ต้นมะพร้าวจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมด 6 โครงการดังนี้ 1. โครงการขุดลอกคูคลองน้ำทิ้งสายนางชวนหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 2 ตำบลต้นมะพร้าวเป็นเงิน 28,890 บาท 2. โครงการขุดพร้อมฝังท่อระบายน้ำบริเวณทางเข้าบ้านหนองแกหมู่ที่ 1 ตำบลต้นมะพร้าวเป็นเงิน 32,130 บาท 3. โครงการขุดลอกคูคลองหมู่ที่ 1 สายบ้านนาโพนอกสายบ้านนาหนองแกและสายนาหนองเทืองเป็นเงิน 93,448 บาท 4. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในตำบลต้นมะพร้าวเป็นเงิน 92,700 บาท 5. โครงการขุดลอกคูคลองภายในตำบลต้นมะพร้าว 5 สายเป็นเงิน 66,500 บาท 6. โครงการขุดลอกขยะวัชพืชและดินตะกอนคลองน้ำทิ้งหนองไก่ดำเป็นเงิน 95,000 บาทโดยพฤติกรรมในการกระทำความผิดคือจำเลยที่ 1 ได้อนุมัติให้ดำเนินโครงการซึ่งมีจำเลยที่ 2 ที่มีศักดิ์เป็นหลานและเป็นตัวแทนเชิดหรือนอมินีของจำเลยที่ 1 ได้ลงนามในเอกสารใบเสนอราคาที่เจ้าหน้าที่พัสดุได้เตรียมไว้ให้ตามที่จำเลยที่ 1 ได้สั่งการโดยจำเลยที่ 2 ได้ยื่นเสนอราคาเมื่อเจ้าหน้าที่พัสดุได้ทำการต่อรองราคาและเสนอรายงานขออนุมัติตกลงราคาจ้างเหมาให้จำเลยที่ 2 เป็นผู้ดำเนินโครงการซึ่งตลอดระยะเวลาในการดำเนินโครงการจำเลยที่ 2 ได้นำรถแทรกเตอร์แบ็คโฮสีเหลืองยี่ห้อโคมัสุรุ่น PC 128 US 2 ที่จำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของร่วมกับนางสาวจิราพรเกตบรรจงซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสไปใช้ในการขุดคลองงานตามสัญญาจ้างเมื่อคณะกรรมการตรวจการจ้างได้ตรวจรับงานจ้างแล้วจำเลยที่ 1 ได้อนุมัติให้เบิกจ่ายเงินค่าจ้างแก่จำเลยที่ 2 เป็นเช็คและนำไปฝากเข้าบัญชีชื่อบัญชีนายอำนาจชมเสือต่อมาจำเลยที่ 1 ก็ได้ถอนเงินจากบัญชีธนาคารดังกล่าวโดยใช้บัตร ATM เพื่อให้จำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นผู้รับจ้างที่แท้จริงได้รับค่าจ้างเป็นประโยชน์สำหรับตนเองโดยทุจริต